สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้ เราจะมาเติมดินให้กับ พริกนะคะ เติมดินให้กับพริก อันนี้คือต้นพริกนะคะ เราจะมาเติมดินให้กับต้นพริกก่อนค่ะ เติมดินให้ต้นพริกนะคะ ก็พรวนก่อนนะคะพรวนดินก่อน พรวนดินให้เขา ขึ้นมานิดหนึ่ง เขานอนอยู่ก็เอาเขาตั้งนิดนึงนะคะ เอาเขาตั้งขึ้นมา พรวนดิน ให้เขาตั้งขึ้นมานิดนึงแล้วก็ เอาดินใส่นะคะเอาดินเอาปุ๋ยใส่เหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้นะคะ เขาอยู่นานคุณแม่ก็เลยเอามูลวัวใส่มูลวัวใส่ไปก่อน มูลวัวนิดนึง มูลวัวใส่ไปก่อนค่ะ เสร็จแล้ว ลำดับต่อไปนะคะเราก็ นำ ดินที่เราหมักไว้ตั้งแต่2 เดือนที่แล้วนะคะมีใบก้ามปูมีมูลวัวมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดไปแล้วแล้วก็หมักด้วยดินปลูกนะคะอันนี้คือดินที่มีคุณภาพที่สวนของหลองกี้ฟีเวอร์หมักเองในลังโฟมนะคะ ถ้าดูคลิปไหนก็จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราทำเองใช้เองนะคะ เราทำเองใช้เอง ใส่ไปเลยนะคะใส่ไปเลย ดินของเรามีคุณภาพอยู่แล้วนี่ มีส่วนผสมครบ ถ้าเป็นคนก็เป็นอาหารหลัก5 หมู่เนาะ อันนี้ก็มี สารอาหารทั้ง อาหารหลักอาหารรองนะคะ NPK เลย ครบนะคะ อีกนิดนึงค่ะ ใส่มูลวัวไปสักหน่อย โรยอีกรอบนึง นี่เขาบอกว่าพริกต้องใส่มูลไก่ <laughs> แต่คุณแม่ใส่มูลวัวนะ เอาใบออกตกแต่งเขาด้วยเอาใบออก ตกแต่งเข้าใหม่ด้วย ดินใส่อีกมันยังไม่เต็ม เอาดินใส่จนกว่าจะเต็มนะคะค่อยรดน้ำจ้ะค่อยรดน้ำ นี่เต็มแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะรดน้ำเราก็ดูก่อนนะคะ ตรงนี้คุณแม่ยังไม่ได้เด็ดยอด ยังไม่เด็ดยอดให้เขาเลย วันนี้คุณแม่จะเด็ดยอดนะคะเพื่อให้เขาได้เกิด ยอดใหม่ขึ้นมาหลายๆยอดนะคะ ปึ๊บเด็ดเลย นี่เด็ดยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาใบออกนิดนึง เดี๋ยวค่อยรดน้ำเนาะ ต่อไปก็รดน้ำได้เลยค่ะ รดชุ่มๆนะคะรดชุ่มๆเลย เป็นอันว่าเสร็จนะคะสำหรับคลิปนี้ในการเติมดินเติมปุ๋ยให้กับ พืชผักของเราที่อยู่ในกระถางหนึ่งต้องเติมดินบ่อยๆพรวนดินบ่อยๆในกระถางแล้วก็ หรือว่าใส่ปุ๋ยพอประมาณอย่าใส่เยอะนะคะแต่ใส่บ่อยนะคะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับทางสวนของเรานะคะ ดูบ่อยๆนะคะอย่าปล่อยเขานานถ้าปล่อยเขานานแล้วเขาก็จะไม่เจริญเติบโตดีมากนักเพราะว่าถูกเราห่างเหินเนาะฉะนั้นเราต้องดูดีๆเราจะดูยังไงก็ได้ว่าเขา เจริญเติบโตดีไหมมีดินมีปุ๋ยมีน้ำไหมไม่ใช่ว่าปลูกแล้วเดินผ่านอย่างเดียวนะคะต้องรดน้ำดูแลเขาด้วยนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการเติมดินเติมปุ๋ยให้กับ ต้นพริกของหล่องกี้ฟีเวอร์นะคะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะขอบคุณนะคะ